ครับ ผมภูมิใจกับลิฟต์ผมมากนะครับ ให้ดูลิฟต์ <laughs> ทำลิฟต์เล่นขึ้นบ้านมันก็ สนุกครับแล้วก็ภูมิใจ เราเรียกลิฟต์ลงมา ความขี้เกียจขึ้นบันไดนะครับเราก็สร้างลิฟต์ ลิฟต์ง่ายมากครับลิฟต์สองชั้น เราขึ้นมาในลิฟต์ อันนี้ห้องเครื่องมือห้องแบตเตอรี่ โอเคนะครับเพื่อนๆเอาให้ดูกัน